สวัสดีครับทุกท่าน ยังอยู่ที่จางเจียเจี้ยอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ภาพวาดทรายนะครับ ชื่อจวนเซิงฮาวายเยียนนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงภาพวาดของหลีจวนเซิน ซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มศิลปะแบบใหม่ที่เรียกกันว่าจิตรกรรมภาพเม็ดทราย ที่ใช้วัสดุธรรมชาติเช่นกรวดสี เม็ดทราย กิ่งไม้ หิน และอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ มาจัดแต่งเป็นภาพวิวทิวทัศน์จิตรกรรมที่สร้างสรรค์มาแล้วนั้นล้วนที่จะได้รับรางวัลการยกย่องมากมายหลายปีซ้อนเลยนะครับ จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกเลยครับ ดูหลังให้หน่อยไหนว่าจะไม่ถ่ายแล้วเนี่ย อดไม่ได้ครับท่านทุกท่านผู้ชม เจ้าแม่กวนอิมครับ โอ้วัดใหญ่โตมากเลยอะ จากเมืองจางเจียเจี้ยนะครับ เราก็มาที่อู่ฮั่น ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ ก็เหนื่อยพอควรอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกุยหยวนนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่หนึ่งในสี่ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองอู่ฮั่นเลยนะครับ สร้างขึ้นในราชวงศ์หมิงถึงราชวงศ์ชิง มีอายุราวสามร้อยกว่าปี ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมและพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ที่ปั้นด้วยดินฉาบสีทอง เป็นวัดที่คนมานิยมกราบไหว้ วัดกุยหยวนนี่นะครับ ตั้งอยู่ในอู่ฮั่น ซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลหูเป่ย ประเทศจีนนะครับ สถาปัตยกรรมในวัดนะครับ สวยงามมาก และอันนี้ก็กล่าวถึงประวัติของวัดกุยหยวนนะครับ เนี่ยภายในของเขาก็จะมีสวนสาธารณะสวยงามมาก ก่อนกลับนะครับ เราก็จะแวะเที่ยวเล่นกันโกช้อปปิ้งกันเล็กน้อย
หมุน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 
ห้างสรรพสินค้าในเมืองอู่ฮั่นกันนะครับ ก็สนุกสนานกันพอสมควร ก็เหนื่อยพอสมควรอยู่นะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กลับประเทศไทยแล้วนะครับ นี่ก็คือโฉมหน้าเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ชื่อว่าเดี๋ยวปัดเหนียว
Wow.